มาเลยครับเพื่อนๆ กับ เอส ยู วี คุณภาพยอดนิยม Honda CRV สองจุดสี่ EL ขับ สี่ ตัวท็อปสุดเพื่อนๆ ปี สองพันเจ็ด ครับ สีดำสวยใสแม็กเดิมๆครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าราคาสุดว้าวครับ ตัดสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เอาแบ่งปันไปใช้งานเลยนะฮะ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลย สวยๆครับคันนี้นะฮะ แต่คันนี้ราคาถูกเนื่องจากนะครับเคยมีประวัติการติดแก๊สมาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับพร้อมขี่พร้อมใช้เครื่องเกียร์ดี ลุยๆเลยนะครับ ขับสบายๆชิวๆเลยนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ CRV ตัวท็อปสุด เครื่อง สองจุดสี่ เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาเพื่อนๆ ใครสนใจรถจอดอยู่รามอินทรานะ ต้องบอกแบบนี้ครับที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์ขนาดใหญ่ไม่ใช่เต็นท์ขนาดเล็กครับ ซึ่งทำให้มีเซลล์ในเรื่องของเซลล์หน้าร้านเนี่ยมากกว่า สามร้อย ท่านครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วจะจองก่อนเลยนะฮะไม่ทันแน่เลย ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้โทรเช็คสถานะกับเราครับ แล้วก็ผมแนะนำจองผ่านร้าน สามพัน บาทด่วนๆ ถึงจะทันนะครับผม งั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไร รถคันนี้เป็นรถที่พร้อมใช้ครับย้ำครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว เอกสารครบสมบูรณ์แบบพร้อมโอน ซื้อสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย ไม่มีแวตอะไรเลย เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะ ใครชอบแบบนี้ประหยัดแบบนี้แบ่งปันแบบนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าถ้ารถคันนี้เอาไปสปาสักนิดหนึ่ง รับรองสวยมากๆเลยนะครับ ใครชอบคันนี้ผมย้ำนะครับ ต้องจองด่วน โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ